แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ 9 กรกฎาคม 2567 เราจะมาอัปเดตต่อเนื่องสำหรับเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาท งวดเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ ไตรมาสที่ 4 นี้ก็จะได้ใช้เงินกันแล้วนะคะ แต่ก่อนที่จะไปถึงไตรมาสที่ 4 สิ้นเดือนนี้หรือปลายเดือนกรกฎาคมนี้จะมีการเปิดวันลงทะเบียนสำหรับดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาเปิด 5 ช่องทางยืนยันตัวตน แอปทางรัฐเพื่อรอรับเงิน 10,000 บาท ซึ่ง 7-Eleven ก็สามารถยืนยันตัวตนได้ ซึ่ง แอดได้ทำเป็นคลิป รายละเอียดที่ชัดเจนไว้ให้ดูแลไปดูย้อนหลังกันได้นะคะสำหรับโครงการดิจิทัลวอลเล็ตของรัฐบาลเศรษฐาทวีสินเริ่มเห็นความชัดเจนขึ้นเรื่อยๆแล้วนะคะ หลังจากนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่า ภายในเดือนกรกฎาคมนี้กระทรวงการคลังจะประกาศ ภายในเดือนกรกฎาคมนี้นายกรัฐมนตรีจะประกาศให้ประชาชนและร้านค้าที่มีสิทธิ์เข้าร่วมโครงการเติมเงิน 10,000 บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตอย่างเป็นทางการผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ เพื่อยืนยันตัวตนโดยจะเปิดให้ผู้มีสิทธิ์ลงทะเบียนภายในระยะเวลา 2 เดือนนับจากวันประกาศนะคะล่าสุดนายจุลพันธ์ยืนยันว่าสินค้าที่ไม่เข้าข่ายใช้สิทธิ์ตามโครงการ Digital Wallet หรือ Negative List ยังอยู่ในการพิจารณาของกระทรวงพาณิชย์ แต่ตามนโยบายของรัฐบาลเห็นว่าสินค้าที่นำเข้ามาทั้งหมด จะไม่สามารถใช้จ่ายในโครงการดังกล่าวได้อาทิ โทรศัพท์มือถือ ปุ๋ย และยาฆ่าแมลงเป็นต้นสำหรับผู้ที่สนใจลงทะเบียน Digital Wallet และมีคุณสมบัติครบตามเงื่อนไขโครงการ แจกเงิน Digital Wallet 10,000 บาท สามารถทยอยเข้ายืนยันตัวตนด้วยระบบ KYC Know Your Customer ล่วงหน้าผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐ เพื่อเป็นการทยอยนำข้อมูลยืนยันตัวตนเข้าสู่ระบบนะคะ ไม่ต้องรอไปยืนยันตัวตนพร้อมกันในวันที่ประกาศลงทะเบียนนะคะ รวมถึงการป้องกันการกระจุกตัวของการยืนยันตัวตน หลังระบบมีการเปิดลงทะเบียนแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทไปแล้วนะคะ มาดูวิธีลงทะเบียนสำหรับแอปทางรัฐนะคะ สำหรับการลงทะเบียนนั้นแอปพลิเคชันทางรัฐมีการยืนยันตัวตน 2 ระดับด้วยกัน ระดับที่ 1 การยืนยันตัวตนผ่านการถ่ายบัตรประชาชนลงในแอปพลิเคชัน ซึ่งแอดเลือกทำวิธีนี้ง่ายมากนะคะ ในการยืนยันตัวตนนี้จะสามารถใช้บริการตรวจสอบข้อมูลจากหน่วยงานภาครัฐได้ทันที ซึ่งขั้นตอนนี้ง่ายมาก เพียงถ่ายรูปบัตรประชาชน และถ่ายภาพหน้าตรงตามขั้นตอนที่ระบุในแอปพลิเคชัน ก็สามารถเข้าใช้บริการได้เลยนะคะ ระดับที่ 2 ก็คือการยืนยันตัวตนผ่านทางจุดให้บริการยืนยันตัวตนสำหรับในบางบริการที่ผู้ใช้งานจำเป็นต้องพิสูจน์ตัวตนเพิ่มเติม เช่นการตรวจสอบเครดิตบูโร แอปพลิเคชันจะต้องขอยกระดับการพิสูจน์ตัวตนเพิ่ม เพื่อเป็นการยืนยันว่าเจ้าของบัตรประชาชนกับผู้ที่ยืนยันตัวตนเป็นคนเดียวกันนะคะ โดยการยืนยันตัวตนนั้นสามารถทำได้ง่ายๆ ผ่าน 5 ช่องทาง โดยช่องทางผ่านเคาน์เตอร์เซอร์วิสหรือ 7-Eleven แล้วก็เคาน์เตอร์ไปรษณีย์ไทยตู้บุญเติมแอดได้แยกเป็นคลิปให้แล้วนะคะ ไปดูย้อนหลังกันได้ เริ่มกันที่ตู้บริการอเนกประสงค์ภาครัฐนะคะ ตู้ kiosk ที่ให้บริการทั้งด้านข้อมูลและการลงทะเบียนต่างๆ ซึ่งตู้นี้ใช้ในการยืนยันตัวตนกับแอปพลิเคชันทางรัฐได้ ประชาชนต้องเตรียมบัตรประชาชนและโทรศัพท์มือถือ เพื่อดำเนินการยืนยันตัวตน เมื่อได้ยืนยันตัวตนตามขั้นตอนที่แจ้งผ่านตู้แล้วนะคะ ก็จะได้รับ QR code เพื่อสแกนใช้งานแอปพลิเคชันทางรัฐ ถือว่าการยืนยันเสร็จเรียบร้อยภายในเวลาไม่นานสำหรับวิธีการยืนยันตัวตนผ่านตู้บริการอเนกประสงค์ของภาครัฐทำได้โดยการเตรียมบัตรประชาชนให้พร้อม จากนั้นเสียบบัตรเข้าไปที่ตู้บริการเลือกเมนูเปิดใช้งานทางรัฐ แล้วทำตามขั้นตอนวิธีบนหน้าจอเท่านั้น ก็สามารถยืนยันตัวตนได้เรียบร้อยนะคะ แอปพลิเคชัน DOPA แอปพลิเคชันจากกรมการปกครอง คือชื่อเดิมนะคะ ซึ่งปัจจุบันก็จะเป็นแอปไทยดีนะคะ ที่พัฒนาขึ้นเพื่อพิสูจน์และยืนยันตัวตนทางดิจิทัล ในชื่อว่า D หรือ D จุดเนี่ยนะคะ DOPA เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่สามารถยืนยันตัวตนได้ง่ายๆ นอกจากจะใช้ยืนยันตัวตนกับแอปทางรัฐแล้วนะคะ แอปนี้ก็ยังสามารถจองคิว ใช้บริการทางภาครัฐ เช่นสำนักทะเบียนอำเภอ หรือสำนักทะเบียนท้องถิ่นทั่วประเทศได้อีกด้วยนะคะสำหรับการยืนยันตัวตนแอปทางรัฐด้วย D.DOPA หากคุณเคยลงทะเบียนใช้บริการกับทางแอปนี้แล้ว ก็สามารถลงทะเบียนทางรัฐด้วยการกดที่ปุ่มเข้าสู่ระบบด้วย D.DOPA ได้เลยนะคะ ไปต่อกันที่ตู้บุญเติมนะคะ ตู้บุญเติมก็จะเป็นตู้สีส้มเปิดให้บริการ 24 ชั่วโมง โดยให้สังเกตตู้บุญเติมที่มีกล้องเล็กๆติดอยู่ที่ด้านบนของตู้ จะมีให้บริการยืนยันตัวตน e-KYC ซึ่งปัจจุบันมีให้บริการมากกว่า 2,000 จุดทั่วประเทศนะคะ โดยการยืนยันตัวตนก็จะคล้ายๆกันกับอีกหลายวิธีนะคะ นั่นก็คือเพียงแค่เตรียมบัตรประชาชนและโทรศัพท์มือถือให้พร้อม จากนั้นเลือกเมนูทางรัฐบนหน้าจอ ตู้ก็จะแนะนำให้เสียบบัตรประชาชนเพื่อยืนยันตัวตนและระบบจะส่ง SMS เพื่อดำเนินการต่อทางรัฐได้ทันที บริการไปรษณีย์ไทยทุกสาขานะคะ ก็เพียงแค่เตรียมบัตรประชาชนและโทรศัพท์มือถือ และแจ้งเจ้าหน้าที่ที่เคาน์เตอร์ได้เลยว่าต้องการยืนยันตัวตนแอปพลิเคชันทางรัฐ หลังจากนั้นนะคะก็จะได้รับ SMS ที่ส่งลิงก์มาเพื่อให้เราดำเนินการต่อทางแอป เท่านี้ก็สามารถ ดำเนินการ เสร็จเรียบร้อยทันที ที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส 7-Eleven นะคะ ช่องทางใหม่ที่เพิ่งเปิด ให้ยืนยันตัวตนผ่านเคาน์เตอร์ 7-Eleven มีมากกว่า 13,000 สาขาทั่วไทย ก็สามารถยืนยันตัวตนทางแอปทางรัฐได้ เพียงกดที่เมนูยืนยันตัวตนที่ 7-Eleven ระบบจะให้ระบุเลขบัตรประชาชนและหมายเลขโทรศัพท์ เพื่อสร้างเป็น QR code นะคะ จากนั้นเราก็แจ้งกับพนักงานที่สาขาว่าต้องการยืนยันตัวตนทางรัฐ พนักงานก็จะสแกน QR code ซึ่งระบบจะส่ง SMS เพื่อให้เรา ยืนยันตัวตนผ่านทางแอปทางรัฐ เท่านี้ก็สามารถยืนยันตัวตนเสร็จเรียบร้อยนะคะ ลักษณะการยืนยันตัวตนนะคะก็จะคล้ายๆกันนะคะ ทั้ง 5 วิธีนี้สำคัญจะต้องเตรียมบัตรประชาชนและโทรศัพท์มือถือของเรานะคะ เปิด 5 ช่องทางยืนยันตัวตนสำหรับแอปทางรัฐ เพื่อรอรับเงิน 10,000 บาทดิจิทัลวอลเล็ตนะคะ อัปเดต 9 กรกฎาคม 2567